สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกับโบราเล่นชิลนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นที่แดนชำระบาป โรงแรมชำระบาปทีไรชอบมาตรงนี้หน่วยดับเพลิงเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยมีตัวแถวนี้ นี่ก็วิ่งฟาร์ม คลิปนี้จะเป็น rank เล่น rank นะคะ Master 2ดาว ตัวนี้ก็เพื่อนโดนยิงไงก็จะไปหาช่วย พอไปปุ๊บเห็นตัวมันอยู่ตรงบันได ก็ยิงไปได้1คิว จะไปช่วยเพื่อนไง เพื่อนเบอร์2ตอนนี้เน็ตขีดค่ะ เนี่ย เล่นเกมไปก็สู้ชีวิตไปเน็ตขีดค่ะ บางทีก็ขีดจนตุยอ่ะ ฟื้นไอเน็ตมาอีกทีก็คือได้เกิดใหม่แล้วอะ ตอนนี้ศัตรูมันมายิงหวานใจฉันตุยค่ะฉันก็ทำการแก้แค้นยิงมันตุยชุบ800ให้หวานใจลงมา ตอนนี้ฉันก็มาฟาร์ม ของมัน <laughs> มันก็ไปเก็บจากของหวานใจพี่ ตอนนี้มันมีตัวอยู่ตรงนี้นะตกใจเพื่อนเพื่อนวิ่งสวนมานึกว่าศัตรู โอ้ยฉันเกือบตุยเนี่ยมันยิงฉันเกาะแตกเลย ตอนนี้ฉันก็ได้มา3คิวแล้ว เล่นไปก็ค้าง เน็ตค้างเกมค้าง สู้ชีวิตมากตอนนี้ก็มาเก็บของยิงไว้เมื่อกี้ยังไม่ได้เก็บเกือบตุยไงเกาะก็ไม่มี โหนมาตรงนี้ ก็ยิงไปอีกเป็นคิวที่4โอ้ยใครมันมายิงหวานใจฉันด้วย ก็วิ่งไปตู้ไปชุบก่อน ศัตรูมันก็ลงอยู่ตรงนี้จริงๆเลยที่อื่นไม่มีให้ลงเลย ลงที่เดิมๆเนี่ย เพื่อนโดนยิงน่ะไม่รู้ตัวไหนศัตรูอยู่ตรงไหนยังไม่เห็นเลย อ้าวเพื่อนได้เกิดแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยวิ่งหาศัตรู หาศัตรูไม่เจอ งงมากมันหายไปไหนวะ วิ่งหาไม่เจอ ตูหา <laughs> วิ่งพากันวิ่งหาเนี่ยค่ะนั่นไงนั่นไง เห็นไอ้วอลมันแล้ว นั่นไงนั่นไง ตัวนี้แหละ ที่มันเหลืออยู่เนี่ย ดูพากันวิ่งยิงมันเนี่ย ยิง มันวิ่งเร็วมากเลยหนู ตัวเดียวเนี่ย ฉันก็ยิงมันไปตอนนี้ มันก็เกือบตุยแล้วแหละมันโดนยิงเจ็บมากดูเพื่อน เพื่อนโยนระเบิดมา ได้คิวเฉยฉันอุตส่าห์ตามล่ามัน <laughs> ไม่ได้คิวเลย วันนี้ฉันจะมาหาเก็บเสียงเก็บเสียงหาย สาบ นึกว่ามันจะมีตัวอีก แต่ไอตัวเมื่อกี้มันก็ไม่หมดตีนะ มันชุบเพื่อนมาแล้ว ตอนนี้ก็มาซื้อเปลี่ยนปืนแล้วทำการเปลี่ยนปืนหวานใจขับรถมารับ โอ้วงมันแรงอะ วงแรง ซิ่งรถเลยรถเท่ซะด้วย ตามเพื่อน เห็นศัตรูมันก็เห็นมันก็กระโดดลง เพื่อนไปก็โดนมันยิงหัวเลยไงศัตรูนี่ โดนตัวก้อนโดนล็อกเข้าไปโดนล็อกโดนสกินใบ กิว เพื่อนไปเร็วโดนเปิดหัวเลยอะแตกหัวแตกเลยตุย ตอนนี้ก็จะ ว่าจะไปเตะเหรียญ เก็บ airdrop จะไปเตะเหรียญให้เพื่อนชุบเบอร์4เนี่ย ตอนแรกว่าจะไปชุบเบอร์4อ้าวเพื่อนตุยไง ไม่ได้ชุบ หวานใจก็ตุยขอชุบหวานใจก่อนละกัน ตอนนี้ฉันเกือบตุยแล้วตอนนี้ คนเหลือ14ตอนนี้แหละค่ะเกมค้างเนี่ยสโคปปุ๊บค้างตายเลย